โอมระงับมหาระงับ กูจะระงับเชิงละโดย กูจะระงับพื้นกำ กูจะระงับพระยมและพระพรหม กูจะระงับทั้งพระนครลงกา กูจะระงับเทพพยดาและมนุษย์ กูจะระงับทั้งสมุทรและสาคร กูจะระงับทั้งพระนครชัยศรี กูจะระงับทั้งผีครูและผีหมอ กูจะระงับทั้งหญิงและชาย กูจะระงับทั้งคนไข้และผอมเหลือง มิให้เลื่องลือทั้งจักรวาล โอมระงับมหาระงับ โอมหะเน่งมหาหะเน่ง โอมแข็งมหาแข็ง คือกำแพงเพชรทั้งเจ็ดชั้น มันตราตรึง โอมหะเน่งมะลึงอย่าได้ออกปากกูได้ โอมเทาเทาเนาเนาเหงาหงอยงวยงงสวาหัก ลับลับสวาโหม โอมระงับมหาระงับ กูจะระงับเชิงละโดย กูจะระงับพื้นกำ กูจะระงับพระยมและพระพรหม กูจะระงับทั้งพระนครลงกา กูจะระงับเทพพยดาและมนุษย์ กูจะระงับทั้งสมุทรและสาคร กูจะระงับทั้งพระนครชัยศรี กูจะระงับทั้งผีครูและผีหมอ กูจะระงับทั้งหญิงและชาย กูจะระงับทั้งคนไข้และผอมเหลือง มิให้เลื่องลือทั้งจักรวาล โอมระงับมหาระงับ โอมหะเน่งมหาหะเน่ง โอมแข็งมหาแข็ง คือกำแพงเพชรทั้งเจ็ดชั้น มันตราตรึง โอมหะเน่งมะลึงอย่าได้ออกปากกูได้ โอมเทาเทาเนาเนาเหงาหงอยงวยงงสวาหัก ลับลับสวาโหม โอมระงับมหาระงับ กูจะระงับเชิงละโดย กูจะระงับพื้นกำ กูจะระงับพระยมและพระพรหม กูจะระงับทั้งพระนครลงกา กูจะระงับเทพพยดาและมนุษย์ กูจะระงับทั้งสมุทรและสาคร กูจะระงับทั้งพระนครชัยศรี กูจะระงับทั้งผีครูและ ผีหมอ กูจะระงับทั้งหญิงแลชาย กูจะระงับทั้งคนไข้แลผอมเหลือง มิให้เลื่องลือทั้งจักรวาล โอมระงับมหาระงับ โอมหะเน่งมหาหะเน่ง โอมแข็งมหาแข็ง คือกำแพงเพชรทั้งเจ็ดชั้น มันตราตรึง โอมหะเน่งมะลึงอย่าได้ออกปากกูได้ โอมเทาเทาเนาเนาเหงาหงอยงวยงงสวาหัก ลับลับสวาโหม โอมระงับมหาระงับ กูจะระงับเชิงละโดย กูจะระงับพื้นกำ กูจะระงับพระยมและพระพรหม กูจะระงับทั้งพระนครลงกา กูจะระงับเทพพยดาและมนุษย์ กูจะระงับทั้งสมุทรและสาคร กูจะระงับทั้งพระนครชัยศรี กูจะระงับทั้งผีครูและผีหมอ กูจะระงับทั้งหญิงและชาย กูจะระงับทั้งคนไข้แลผอมเหลือง มิให้เลื่องลือทั้งจักรวาล โอมระงับมหาระงับ โอมหะเน่งมหาหะเน่ง โอมแข็งมหาแข็ง คือกำแพงเพชรทั้งเจ็ดชั้น มันตราตรึง โอมหะเน่งมะลึงอย่าได้ออกปากกูได้ โอมเทาเทาเนาเนาเหงาหงอยงวยงงสวาหัก ลับลับสวาโหม